สวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะพามาดูนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับแล้วก็หลักการแล้วก็จุดประสงค์ต่างๆ แล้วก็บทเรียนต่างๆนะครับทั้งคอร์สเรียนเลยว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างเนาะ โอเค จุดประสงค์หลักๆเลยนะครับก็คือต้องการให้ทุกคนที่มาเรียนรู้เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการเขียนตัว ladder diagram นะครับแล้วก็การ เขียนตัวจอ HMI นะครับว่า วิธีการเขียนแล้วก็หลักการในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับใน การที่ไปปลั๊กกับเครื่องจักรเราจริงๆนะครับว่ามันทำยังไงแล้วก็ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมหรือเขียนจอเนี่ยมันทำยังไงเนาะ โอเคนะครับ บทเรียนทั้งหมดเรานะครับก็ จะมีอยู่ทั้งหมด 7 บทเรียนนะครับเดี๋ยวจะไปทีละบทเลยเนาะ บทแรกนะครับ บทที่ 1 ก็จะเป็นภาพรวมการใช้ PLC และจอ HMI นะครับในงานควบคุมเครื่องจักรเนาะนี่ อันนี้ก็จะ บอกนะครับว่าความ เขาเรียกว่าอะไรความสำคัญนะครับความสำคัญแล้วก็ องค์ประกอบของ เครื่องจักรนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคแล้วก็นะครับจะพาไปดูในส่วนขององค์ประกอบต่างๆนะครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเป็นไอเดียและคอนเซปต์เนาะว่าเราจะประยุกต์นะครับตัว PLC HMI เนี่ยไปใช้กับงานเครื่องจักร Automation จริงๆของเราได้ยังไงนะครับ แล้วก็จะเป็นบทเรียนที่2นะครับนี่ บทเรียนที่2นี่ก็จะมาดู นี่เป็นการเตรียมตัวนะบทเรียนที่2นะครับ ก็จะมาดูในส่วนของการติดตั้งตัวโปรแกรม GX Work นะครับการติดตั้งโปรแกรม SK Tool นะครับการติดตั้งโปรแกรม FX Training นะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับแต่อยาก จะ เริ่มฝึกเขียนตัวโปรแกรม Ladder ก่อนนะครับก็สามารถฝึกได้จากเจ้าตัวโปรแกรม FX Training ตัวนี้นะครับอันนี้ก็มีสอนเป็น 1 บทเรียนเลยเนาะแต่ที่สำคัญก็คือต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับหรือแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กหรือ PC เนาะในการที่จะใช้เขียนตัว PLC Ladder ของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับนี่ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวก PLC จอ HMI นะครับ push button เนาะอันนี้ก็จะลงรายละเอียดลึกๆเลยนะครับแล้วเราก็จะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว PLC เนาะ ทำความรู้จักกับจอ HMI นะครับเราก็ทำความรู้จักพวก สัญลักษณ์พวก Input นะครับต่างๆเนาะสัญลักษณ์มันเป็นยังไงนะครับแล้วเอาไปเขียนยังไงเนาะ แล้วก็จะเป็นตัว Output ครับนี่ Output ก็จะมีตัว Relay Motor Pilot Lamp ต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราจะขยับไปบทที่3นะครับจะเป็นการฝึกเขียน Ladder Diagram นะครับด้วย FX Training เนาะที่มัน Simulation ได้นะครับ นี่ตัวโปรแกรมก็ประมาณนี้นะครับก็จะพาทำนะครับ อันที่1ก็จะเป็นการแนะนำตัวโปรแกรมมีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าตัวโปรแกรมต่างๆเนาะ แล้วก็จะเป็นการสอนการทำ self hold นะครับการใช้ x ตัว y ตัว m นะครับ input output นะครับแล้วก็ตัว special relay ต่างๆเนาะในตัวนี้ก็ฝึกเขียนได้นะครับแล้วก็จะเป็นการใช้ timer นะครับ แล้วก็จะเป็นการใช้ counter เนาะ ซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับว่า ไอตัวพวกนี้นะครับเวลาเอามาเขียนในตัวโปรแกรมเนี่ยมันเขียนยังไงมันทำยังไงนะครับเพราะว่าที่ผมสอนตัวนี้จะเป็นพื้นฐานทั้งหมดเลยเป็นพื้นฐานแล้วก็คอนเซปต์แล้วก็แนวคิดนะครับทำให้เราสามารถเอาไปประยุกต์ แก้โจทย์ต่างๆในตัวโปรแกรม FX Training ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของบทที่4นะครับบทที่4นี่จะสอนในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ PLC นะครับPC กับ PLC นะครับเชื่อมต่อ PC กับตัว HMI นะครับหรือการเชื่อมต่อตัว PLC กับตัว HMI เนาะ อันนี้ก็จะแบบสอนแบบละเอียดเลยนะครับหลักการแล้วก็แนวคิดว่ามันต่อยังไงนะครับ อันนี้แค่รู้หลักการการเชื่อมต่อเนาะว่ามันทำยังไงเนี่ย คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็น PLC หรือเป็นจอ HMI รุ่นนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวอื่นก็ได้เนาะสามารถเอาไปต่อได้นะครับ อันนี้หลักๆก็จะเป็นหลักการเชื่อมต่อ นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับเนาะหลังจากเชื่อมต่อ PLC กับ HMI เสร็จนะครับก็จะมาเชื่อมต่อตัว Input กับตัว PLC ของเรานะครับ แล้วก็นี่ เราจะมาเรียนรู้นะครับการเชื่อมต่อนะครับพวก Input ต่างๆนะครับเป็น Source เป็น Sink นะครับ NPN PNP เนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับเรียนรู้กันแบบละเอียดเลยเนาะเพราะในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ มีการกำหนดการเชื่อมต่อ Input นะที่มัน แตกต่างกันแต่สุดท้ายสรุปแล้วมันมีอยู่ 2 วิธีนะครับก็คือมีเป็นแบบ NPN กับ PNP นะครับหรือ Sink กับ Source เนาะก็จะมาเรียนรู้แบบลึกแบบละเอียดกันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Output นะครับเนาะ แล้วก็จะมี Input อีกอันหนึ่งครับคือเป็นการเช็คสัญญาณ Input เนาะว่า เราต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยมันมีวิธีการเช็คยังไงนะครับตรงนี้สำคัญ แล้วก็ Output ก็เหมือนกันนะครับ Output ก็ เราจะมาดูนะครับว่าหลักการเชื่อมต่อ Output เป็นยังไงนะครับ การเชื่อมต่อ Output แบบ Sink กับ Source นะครับมันทำยังไงเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อตัว Step Motor กับ PLC นะครับนี่แบบนี้ มันเชื่อมต่อยังไงนะครับเรามีวิธีการทดสอบยังไง ทีนี้ถัดไปนะครับเป็นบทที่5นะครับเป็นการเขียน PLC Ladder นะครับตัวนี้ ก็จะสอนตัวพื้นฐานการเขียนตัว PLC Ladder นะครับก็จะประกอบไปด้วย1ก็จะแนะนำตัวโปรแกรมครับการจัดเรียงหน้าตาตัว GX Work 2 นะครับจัดเรียงยังไงให้มันดูง่ายให้มัน มีประโยชน์ที่สุดนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นการใช้ตัว self hold เหมือนเดิมนะครับ XYM นะครับเนาะตัวนี้เป็นพื้นฐานเป็น สูตรนะครับถ้าเรารู้พวกนี้เราก็จะสามารถประยุกต์ไปใช้กับงานเครื่องจักรเราได้นะครับ แล้วก็การจะเป็นการใช้ตัว timer นะครับ เป็นการใช้ตัวเคาน์เตอร์เนาะแล้วก็ การคำนวณทางคณิตศาสตร์ต่างๆนะครับบวกลบคูณหารด้วยโปรแกรม Ladder ของเรานะครับเพราะว่า ในการเขียนโปรแกรมควบคุมเครื่องจักรเนี่ย หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับที่มันจะต้องมีการคำนวณด้วยสูตรคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะพามาทำในตัวนี้นะครับ ทีนี้พอเราเรียนพื้นฐานของเจ้าตัว PLC Ladder เสร็จนะครับ เราเริ่มเขียนได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาขยับไปที่ตัวนี้ครับ การเขียนจอ HMI นะครับ โดยในตัวอย่างนี้เราก็ใช้จอ SAMCOOL นะครับในการเขียนเนาะ ก็จะสอนตั้งแต่การติดการตั้งค่าตัวโปรแกรมนะครับ ว่ามันตั้งค่ายังไงเนาะ แล้วก็ สร้างหน้าจอหลักหน้าจอรองนะครับเนาะ แล้วก็การทำปุ่มเปลี่ยนหน้าจอครับ การเขียนปุ่มสั่งงาน PLC นะครับ หรือการเขียน Pilot Lamp ครับสำหรับรับค่าจาก PLC มานะครับ แล้วก็การเขียนฟังก์ชันนะครับ การรับส่งตัวเลขต่างๆจาก PLC มาหาตัวจอ HMI ของเรา และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ อันนี้พิเศษมากเลยคือการสร้างหน้าต่าง alarm นะครับ พอเครื่องจักรมีปัญหาปุ๊บให้มันเด้ง alarm ตรงนี้มันทำยังไงนะครับ จะสอนอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือการดูดหรือการดึง การอัปโหลดข้อมูลนะครับจาก HMI นะครับมาเก็บไว้ที่ตัว คอมพิวเตอร์ของเรานะครับสำหรับ ทำเป็น spare ไว้เนาะ โอเค แล้วก็บทที่7นะครับบทที่ 7 บทสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นการเขียนตัวโปรแกรม PLC HMI Input Output ตัวนี้จะเป็นการประยุกต์นะครับ ก็คือ เราจะเขียนตัว PLC และ HMI นะครับสำหรับควบคุมเครื่องจักร 1 เครื่องนะครับ โดยในตัวอย่างเนี่ยนะครับจะใช้ตัวเครื่องจักรเครื่องนี้นะครับ มันชื่อว่า Metal Detector นะครับ อาจจะเป็นสายพานลำเลียงตัวหนึ่งนะครับ ลำเลียงชิ้นงานไปนะครับ แล้วก็มีการใช้เซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับว่า ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นโลหะหรืออโลหะนะครับ พอตรวจจับเสร็จแล้วปุ๊บก็มีการเตะชิ้นงานนะครับออกคัดนะครับ ว่าอันนี้เป็นโลหะนะอันนี้เป็นอโลหะเนาะ อันนี้ก็จะมาสอนถึงแนวคิดนะครับหลักการก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมนะครับ เรามาดูในส่วนของ สูตรนะครับ หรือวิธีการว่าก่อนที่เราจะเขียนเครื่องจักร เขียนโปรแกรมสำหรับควบคุมเครื่องจักรเครื่องนึงได้เนี่ยมันมีหลักการยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้า เรารู้หลักการนะครับ หรือเรารู้สูตรหรือเทคนิคเนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์เขียน โปรแกรมสำหรับควบคุมเครื่องจักรได้เลยนะครับ ซึ่งที่ผมจะสอนก็เป็นการตั้งโจทย์การทำงานเครื่องจักรครับ แล้วก็โครงสร้างของตัวโปรแกรมจะวางโครงสร้างยังไงนะครับ การเขียน I/O config การเขียน jog โปรแกรม การเขียน home โปรแกรม การเขียน auto โปรแกรม รวมไปถึงการเขียน emergency แล้วก็ alarm นะครับเนาะ ตรงนี้ ก็จะมีสอนนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับ โจทย์อื่นๆเนาะ ที่เป็นเกี่ยวกับตัวเนี่ยเครื่องจักรตัวนี้แหละนะครับ เราสามารถประยุกต์นะครับไปเป็น machine อย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ Metal Detector นะครับ แล้วก็ในเนี้ยผมก็จะเอามารวมกันไว้ในบทที่ 7 นะครับ เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมสำหรับควบคุมเครื่องจักรให้เนาะ โอเคก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่แนะนำไปก็เป็นบทเรียนทั้งหมดที่เราจะมาเรียนกันนะโอเค ถ้า พร้อมแล้วก็ไปเรียนกันบทต่อไปได้เลยครับ